สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FC in Love Official รวมความน่ารักของบ้าน AB ขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love Official ด้วยนะครับ
ขวดมาเดี๋ยวยายเอานมใส่ให้เร็ว
เออเรียนนั่นแหละลูก เอาลงมาได้เอาลงมา
มาเอา
มันแม่นนั่นตกหล่นคนทำบุญมาตอนนั้นล่ะ
ได้เออ
โอ้ยขอบคุณดาว90ดวง ขอบคุณดาว100ดวง ขอบคุณหรือยังลูกสวัสดีค่ะ ขอบคุณก่อน ขอบคุณค่ะ
น่ะไม่ต้องมาก่อนเงาเลย
ขอบคุณค่ะ เอามือใส่ด้วย อันที่แรกเพิ่นว่าจังซี่แม่เพิ่นได้ว่าอมหัวพร้อมเพิ่นเลยเฮ็ดจังซี่คนละเทีย
นั่นแหละ จำได้
โอ้โอ้ไหนอะไร
โอ้โอ้โอ้ไหนอะไร
โอ้ยกระเบื้องในย้ายเอา <laughs> อย่างมัดไว้ พูดน่ะ มันเฮีย เอายางมัดผมมัดกระดุมไว้
เอายางมันกระตุกแล้ว เนี่ย
อะไรลูก
แม่ทั้งที่เจ้าก็หัวแม่
ผม
บ่เขายังกลัวจังเลยยังคิดว่ายางมัดไว้สิ โอ้คิดว่าเดี๋ยวแนวอื่นเลย ยางมัดผม
ยางมัดผมมัดไว้ดิ ฮะอะไร อะไรลูกอะไรหนูอะไร โอ้โหหนูเป็นอะไรคะเดี๋ยวได้ยายหอมก่อนยายหอมก่อน หอมทีนึง เดี๋ยวหนูมาจ๊ะก่อนมาจ๊ะก่อนมาจ๊ะก่อน ไหนไหนจ๊ะหรือยัง
เอาโทรศัพท์ไปนั่นโทรศัพท์ไปนั่น มันโทรศัพท์พอเสร็จ
จ๊ะ เอาหนูคนนี้จ๊ะหรือยังจ๊ะก่อน โอ้ยคนนี้ไม่ คนนี้ไม่ให้แน่นอน จ้าไหนลูกจ้าสวยสิหนูจ้าสวยสิลูก จ้า เรียกยายยายจ๋าสิ ยายยายยายจ๋า
อย่ากัดนะน้องพลอย
ยายยายจ๋า
อย่ากัดลูก
ยายยายจ๋า
อย่ากัดมันหมดแล้วให้เขาเอาไปล้าง
ยายยายยายจ๋า ยายจ๋าก่อน ยาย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  คันแขวคันแขว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ากัดอย่ากัดอุ้ยอย่ากัดอย่ากัด
แขวสิขึ้นน่ะ พระเจ้าก็เอาเข่าทางนี้ตัวแต่เบิ้ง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 เอากัดกัดเอากัดเลยเฮ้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 กัดแห้งๆกัดแห้งๆเลยกัดแห้งๆเอาเข่าข้าง เอาข้างมาเอาได้ของแท้
นั่นลูกยายยายยาย
ตื่นขึ้นไอ้เมียเนาะเฮากัน
โอ
บาย้บายบายบาย
ย
บาย
ว่าหลาน
ไปหยอกกับหลาน
เออเพราะว่ากันว่าหลานนอนกันมุมไหนมุมมันผู้นี้กันนอนผู้นั้นกันซักผ้าผู้นี้ก็เย็บบ้าน
ถ้าคนจะไปใส่ที่เดี๋ยวนี้คนพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วไปหาพ่อแล้ว
อาจ้าจ้าพ่อ
พ่อแล้วเร็วหาพ่อแล้วเร็ว
ไปพ่อจ้าเร็ว
เอามาให้พ่อมาให้พ่อ
จ้าก่อนจ้าก่อน
ไปพ่อเอาไปพ่อแล้ว
จ้าให้พ่อจ้าเร็ว
พ่อไป
ให้
พ่อเด้อ
พ่อเฮ็ดจ้าก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ยเดี๋ยวแม่เนี่ย
เดินไกลไปเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
น้องพลอย
คุณพ่อตื่นแล้วแต่คุณแม่ยังไม่ตื่นนะคะ
เพชรนั่นเอานั่นอยู่
แม่กำลังอาบน้ำค่ะ
มันอยากเบิ่งการ์ตูน
วันนี้เราจะไปไหนวันนี้จะไปไหน
มันไม่อยากกินนมติ
เอาขวดนมคนนี้อยู่ด้วยล่ะ
หันมันกิน
มื้อนี้จะไปใส่โอ้ย
พี่อยากจะกินนมติล่ะ
วันนี้หนูจะไปไหนคะหนูแต่งตัวสวยๆเนี่ย
เออมามามา เออ
เออ ตีคนสวะ
ได้กินบ่ ได้กินบ่
ยายยายจ๋ามันไม่บอกว่า
ได้กินบ่ กินบ่กิน
ยายยายยาย
เออ
ยายยาย
เป็นไงมันสิบอกมันไร
ได้หัวนะพ่อพี่น้องมึงเจ้าว่า
เดี๋ยว
ยาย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 จ๋าก่อน
บอกดูหลายย้อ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 ยเลยเหรอ
ยายยายจ๋า โอ้ยยายยายจ๋า
แต่ว่าไอ้เพชรเสียงดังเด้พ้อย
ใช่
มาลามา
เพชรพ้อยเราสิเสียง
เสียงดัง
อันนั้นมายายจะใส่ให้เร็ว
บ่ดัง
เสียงชัด
มา
เสียงพุ่ง
มายายใส่ให้เร็ว
ยายยายจ๋าใครจะเป็นนักร้องยกมือขึ้น
ดงลุงสิว่าสาวเพชรสิเป็นนักร้องเพิ่นว่า
ยาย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 
มายายใส่ให้มายายใส่ให้มา
no
มันเป็นบ้านสายก็เป็น
เออ
ยายยายยายจ๋า
พ่อนเด้แล้วพ่อนยกมือขึ้นหัว
ยายยายยายจ๋า เอาแวบแวบสิลูกแวบแวบสิ
เว้าเป็นอย่างที่ติดซัก
แวบ แวบแวบแวบ
แบบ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 ดู แบบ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  แบบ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 ส่งฟ้าแบบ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 
บ้านใดส่งไฟแวบแวบ บ้านใดส่งไฟแวบแวบ แวบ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 ส่งฟ้าแวบแวบแวบแว
อืม
บ แวบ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  เนี่ยแบบแบบมา ฮะ ไปไปไปโอ้ยายจ๋า ยายจ๋า ยายจ๋า ผู้ใดเงินเยอะเงินเยอะเงินเยอะเงินเงินหนู
เย่
มือคืนผู้ใดร้องเพลงช้างนอ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันก็ตัวไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างา
มายายใส่ให้
มีหูมีหูมีหูมีตา หางยาว โอ้มีหู
หู
มีหู
ห
มีตูา
ตา
มีหูมีตา
เอ้า
มีหูมีตา หางโอ้มีจมูกนะมีจมูก แล้วมีจมูก มี
ฮัลโหล ฮัลโหล
ขอสาย
ฮัลโหล
ขอสายพ่อจ๋าหน่อย จ้า โทรศัพท์ ขอสายพ่อจ๋าหน่อย ขอสายแม่จ๋าหน่อย ฮะมันหยังอีกบัดเนี่ย ยายยายยาย
ยายยายยาย
ยายจ๋า
ยายจ๋า
ยายจ๋า ยายจ๋า
ยายจ๋า
เอาหอมพ่อก่อนหอมพ่อก่อนหอมหน่อยจุ๊บกันหน่อย
เอาหอมรักกันหน่อย
บ๊ายบา
รักกันรักกันรักกันก่อน
ยเครื่องบินเครื่องบิน
รักกันก่อน
เอารักกันก่อน
รักกันก่อน
รักกันเร็วๆรักกันก่อน
นะ
รักกันก่อนเอา
รักกันก่อน
ใครโทรมาตอนนี้นะบัดนาว
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
เดี๋ยวค่ะ
จ้าเดี๋ยวยายใจให้จ้ะเดี๋ยวยายใจให้
ป๊าป๊า
ไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ยายใจให้มาหลานเนาะ
เงี่ยงเบ้าเงี่ยง เงี่ยง หืม หืมหืม มันจะเป็นเบ้าเป็นเร็วก็คนปกติบุญเต
ยาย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 
ยาย ยายยาย เออ
เงินว่าเงินว่าเงินว่า
พ่อจ๋า
ยายยาย
เรียก
พ่อจ๋าแม่
ว้า
กันดัง
สิกัดจมูกอย่างเดียว ยายยายยายจ๋า
คุณนะสาวพ่อ ยายจ๋า
ยายยายยายจ๋า ให้เวลาอีก2 เดือนพี่น้อง หมอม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 
อันนั้นพลอยสาวพลอย
สาวพลอย
คนนี้เพชรเพชร
เพชร
พี่พลอยน้องเพชรเราชื่อเพชร พลอยนั่นพลอย
ไหนคนไหนพี่เพชรยกมือขึ้น
ใครเพชรยกมือขึ้นเพชรเพชรยกมือ
ไหนคนไหนพี่เพชร โอ้หัวใจ พูดสิ หัวใจ โอแบ หัวใจ
อู้
หัวใจ หัวใจสิลูก โอ้ดึงขาไว้ <laughs> หัวใจ
ขานั่นไปนี่ ขาจอดกันไป
หาน้องไหนค้ำ ข่มไว้ข่มไว้เห็นไหม นั่นนั่น
เพิ่นเป็นแผลอย่างบุแม่
โอ้เพิ่นไปถือปูนธรรมดานี่แหละเพิ่นไปเล่น
เล่นสไลเดอร์มื้อนั้นน่ะ
ที่สม น้ำหนะที่ดื้อไร
บ่มีไห้
เฮามาบ้านพี่ได้จังเห็นเนาะ
เห็น
บ่ได้ให้บ่ได้แอะบ่ได้อึอีหยัง
เด็กดื้อต้องมีแผล
นั่นก็แม่
ในหัวใจอยู่ไหนลูก หัวใจ หัวใจอันนี้ตา
ตา
อันนี้ตา อันนี้จมูก หู
ผู้ใดสิอุ้มเนาะบ่มีรถแก่ได้รถอยู่ขอนแก่นพุ่น
มันพับบ่เป็นเมื่อนั้นพอเลยคุ้มพับขึ้นแล้วเอาขึ้นบ่ได้ <laughs> ตอนนี้คนดูหนู 3,900 แล้วนะ
คนบ่อุ่มได้แม่
บ่อุ้มเด้อ บ่อุ้ม
<laughs> เออ หนักกว่าได้ก็อยู่ได้
ไปไปไป
หนักหนัก
ไป
แข็งแรงค่ะ
ไป
โอ้โห ไปเลย อ้าว
เอาไปนะ
หัวด่วน
โอ้ย หนักค่ะ
เออ
โอ้
เอาให้ เอาให้
โอ้ มาให้ยายมา ให้ยายหน่อย อึ๊บอึ๊บ สามารถเอาคนเข้าได้เลยเนี่ย <laughs> พี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้ย แข็งแรงหลาย
แขนเจ้าของ
อ่ะ เอานี่อ่ะ นี่สองอันเลย เออ นั่นน่ะ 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 นั่นน่ะ
เอา เออ
เออ ไปเลยค่ะ ลากไปเลยค่ะ โอ้ย โอ้โห
ไปไหนคะ เดี๋ยวตกเครื่องเด้อ
เครื่องหน้าพับนะ
เอามา มาพี่ มาพี่ มาให้พ่อเร็ว มา
อุ้ย อันนี้กินนมอยู่
มา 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 มา
มาลูกมา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คนสวย คนนี้กินนมค่ะ ขอบคุณ 3,900 นะคะ คุณแม่ก็ยืนเทอเลอร์อยู่พุ่น คุณแม่ค้าง
โน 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 โน
น้องเพชร เพชรจ๋า
โน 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 ไม่เอา โน จะเอาไว้ โน โน น้องเพชร โน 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 ไม่เอา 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 โน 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 ทิ้งเข้าป่าไปเลย
สวัสดีค่ะก่อน ขอค่ะ ขอ ขอ ขอค่ะ ขอ
แล้ว
มา เอามา เอามา มา เอามาให้ยาย ให้ยาย ยายอยู่ไหนยาย ฮะ
ถิ่มแล้ว พุ่น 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 หายจ่อย
ระวังหลัง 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 นี่เหลียวกลับซะแล้ว <laughs> โอ้ย โอ้โห ปิดไว้ ปิดไว้ค่ะ ปิดไว้ค่ะ ปิดไว้ เก่งค่ะ เก่งค่ะ มือแม่ แม่อยู่ไหนลูกแม่ ใส่แม่ อู้ นั่นแม่ <laughs> สิ แม่ เอ้ย เก่งค่ะ ตบมือให้หน่อย เอ้ย เก่งจังเลย เอ้ย ไหน ไหน พ่อจ๋าอยู่ไหน พ่อจ๋า ชี้ก่อน ชี้ก่อน เฮ้ย พ่อจ๋า
กระเป๋าเห็นแล้ว
เอ้า ลืมเขา ผู้หนึ่งมาหยอกแล้วลืมเขาซ้ำ
เออ เออ อย่าญาติกัน หนูแย่แม่ละลูกเล่นนำกันแหม หืม ไป
กระเป๋า เออ มา มา เป๋าผ้าล่มซะเนาะ บัดนี้เนาะ เอออะไรนะ อะไรนะ
อะไรนะ
โอ้ลากไป ลากไปอ๋อ เออเออ
ไปพูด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  เห็นบ่ พูด มันบ่แม่นว่านี่พูดพูดพูด
เออ
ใส่ใส่เบิ้งใส่เบิ้งเดี๋ยว ใส่เบิ้ง อย่าไปหยาดของเขา เออ
เออเออเน่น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 พูดพูดเอามา เอามาเอามามา เอามาเร็วโอ้ยหล่าว่าสี่มาทางพี่นี่นี่ของอีหล่าขอบคุณค่าก่อนยายบีเวลาเอาละขอบคุณค่ะแต่ น้ำยังติด
ตบมือ
เออ
นั่นน่ะเอาให้น้องเรียนน้ำลูกเอาให้น้องอันนึง
ให้น้องอันนึง
ให้
ให้พ่อใส่ได้บาทนี่
เอาคนละ
ใส่พ่อใส่ ยายา ยายา
นั่น
เขาเอิ่นยา
มามาอีหลามาเดี๋ยว
โอ้โห
เอามาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สาวกรุงเทพ โอ้ยสาวกรุงเทพโอ้ย เออดึงดึงดึงอ่ะดึงดึงดึงอ่ะนะดึงดึงดึงไหนไหนไหนอ่ะนะไหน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 นะนะไหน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 นะนะไหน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  ไหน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 
วิ่งเดี๋ยว
ว้าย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 โอ้ยมักย่องไหล อะดึงดึงดึงอะดึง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 อะดึงดึงดึง โอ้ยทางนี้ก็กรีดดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงตาเอ๋ เอ๊ะใส่ได้ไหมอะลูกใส่ได้ไหมคะ
ห่วงใจง่าย
อึดอึดอึดอะดึงไปแล้วพ่อ น้ำลายใหญ่แล้วพ่อน่ะ
เป็นวอดอีก
ดึงดึงดึงอะนะดึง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 อะดึงเมลอนเมลอนดึงดึงดึงอะนะดึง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 หลานท่านเต้นให้พ่อเบิ่งอยู่
เอาเบิ้งเบิ้งพ่อ
ฮะ อะไร นะยายใส่ให้มา ยายใส่ให้
เอา
ดึงดึงดึงอะนะดึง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 อะนะดึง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 นะดึงยายใส่แล้วนะ ดึงดึงดึงอะนะดึงดึงดึง โอ๊ย โอ๊ย อันนี้ก็ขาสั่นโพด ดึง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 แล้วดึงเอามาให้ยายอันหนึ่งดึงดึงดึงอะนะดึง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 อะนะดึงดึงดึงไหน หวัสดีจ้าก่อนยังจ้าขอยังจ้าก่อนก่อนจ้าก่อนโอ้โห โอ้โหโอ้ยอาการไหนเนาะอาการไหน อาการไหน อาการไหนมา โอ้จ้าจ้า จ้าจ้า
เอาขึ้นขึ้นลูกพ่อ
จ้า
เอาขึ้นเลย
ไปไปบึมบึมบึมมาละบึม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 ตาคือพ่อทอกันนั่นตึมตึมตึมมาละตึมตึมตึม โอ้ ตึงดึงตึง มาคนดู 4,462 คนเลย ไม่เหงาค่ะ ไม่เหงาเลย ยายไม่เหงา ย่าไม่เหงา พ่อไม่เหงา มีเด็กน้อย เฮายามเขาหัวเฮาก็ได้หัว ยายจ๋าก่อน เรียกยายจ๋าก่อน ยาย เฮ้ย เห็นไหนมึงเจ้าม่วนวะม่วนหลายามเพิ่นเอิ้นน่ะเออมามาป้าป้า
ป๋า
ยายจ๋า
ยายจ๋ายายจ๋า
เออคนนั้นยายจ๋า
ยายจ๋า
เออ
ยายจ๋า
ยายา
ยายจ๋าม่วนหลาย
ทุกอย่าง
ยาเลย
กัดทุกอย่าง
น้องเพชร
ใครตีใครตีก้นหนู
อ้าวป้าป้าตีก้นหนูเหรอ
ใครตีใครตี
ป้าป้าตีก้นทำไง
ยายจ๋า
เออ ยายจ๋าปากกว้างๆเท่าไหร่ เฮ้ยปากเพิ่นน่ะ ยายจ๋า ยายจ๋า เรียกป้าจ๋าก่อน
ป้า ยายจ๋า
ป้าจ๋า ป้าจ๋า
ป้าจ๋า
ไป
หิวไปมาออกกำลังไป
จ้าไปเอาไปข้างนอกนี่มัน
เออสวัสดีสวัสดีเจ้า
ยิ้มมัน
เรียกย่าจ๋าก่อนสิบัดนี้ ย่าจ๋า
ยายจ๋าเนี่ยยายจ๋า
ย่าจ๋า น่าเห็นไหมย่าจ๋าเห็นไหมบัดนี้
ยายจ๋า
ยายจ๋ากับเบาอยู่
เออย่าจ๋า ย่าจ๋าก่อน
เอากินนมดีล่ะ เล่นเล่นเท่านึงเลยสิเล่นอีกได้ป่ะนี่
บ่มีบ่มี
คิดฮอดได้พี่น้องมึงเจ้าว่าได้เบิ่งมื้อนึง โอ้ยคนนึงไปสะเสียผ้าบ่นอ
พี่พลอย
อ๋อไม่ใช่อ๋อเขาเล่นอยู่เขาเล่นอยู่บันไดนั่งดีๆแล้วลูกนั่งดีๆฮึบนั่งลงนั่งลง นั่งลง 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 นั่งลงน่า เอ้ยเก่ง บอกให้นั่งก็นั่ง
บ่มีเรียกว่าอย่าปิดแล้ว
เอ้ยเก่ง โอ้ยยายยายอย่าไปนั้นกันเด้อ
นั่งเออนั่ง
เออนั่งนั่งนั่ง
เออนั่งด้วยกันยายาแก้
อย่าแก้นะ
พี่เพชรพี่เพชรจะแก้อ้าวพี่เพชรจะแก้อีกแล้ว
มันคือหมาหน่อย คนนั่งข้างกันมันคือหมาหน่อยเด้
เออ
เงินบ่
เออเออ
หนูหนูหนูแล่นไป
เอาหนูวิ่งหนูวิ่งหนูวิ่ง
อุ้ยอุ้ย
หนูวิ่งหนูวิ่ง
โอ้โห
เป่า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 
โอ้ เออ ไม่ได้ ยายตีให้ ฮึด นี่ ตีไปแล้ว ไปแล้ว วิ่งไปแล้วนู่น โอ้ เนี่ย <laughs> เก่งจังเลย โอ้ โอ้ ตรงไหนลูก ตรงไหน โอ้ ยายเป่าให้ โอ้ เป่าก่อน ฟัง หายแล้วค่ะ หายยัง